ตรงนั้นก็จะเป็นหญ้าเป็นหญ้ากินนี่เนาะค่ะเนาะเป็นหญ้ากินนี่หญ้ากินนี่ก็โปรตีนเพิ่นก็จะ อยู่ที่ สิบสามเปอร์เซ็นต์ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เนาะค่ะเนาะแต่ว่าหญ้าเสร็จภารกิจส่วนตัวก่อนค่ะเนาะอืม อ่าบายบายเนาะเจอกันเนาะค่ะ ตรงนั้นก็จะเป็นหญ้าเป็นหญ้ากินนี่เนาะค่ะเนาะเป็นหญ้ากินนี่หญ้ากินนี่ก็โปรตีนเพิ่นก็จะ อยู่ที่ สิบสามเปอร์เซ็นต์ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เนาะค่ะเนาะแต่ว่าหญ้าตรงนั้นก็จะเป็นหญ้าเป็นหญ้ากินนี่เนาะค่ะเนาะเป็นหญ้ากินนี่หญ้ากินนี่ก็โปรตีนเพิ่นก็จะ อยู่ที่ สิบสามเปอร์เซ็นต์ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เนาะค่ะเนาะแต่ว่าหญ้าเสร็จภารกิจส่วนตัวก่อนค่ะเนาะอืม อ่าบายบายเนาะเจอกันเนาะค่ะ ก็มาตัดหญ้าให้งัวเนาะค่ะพี่น้องค่ะมาตัดหญ้าให้วัวเป็นหญ้าหวานเนาะค่ะเนาะ วันนี้ไม่ได้มาตัดหญ้าหวาน มาตัดหญ้าหวานนี่มันจะบ่ได้ปล่อยงัวตามทงคือแบบสมัยก่อนอืม นี่ตัดไปกองบักใหญ่ซ้ำนี่บ่พอพี่น้องต้องเอาอีกกองซ้ำกันอีกมื้อแรง คือต้องมีแรงอาหารให้งัว เพราะว่าบ่ได้ปล่อยงัวเลี้ยงตามทงเนาะเพราะไปกองบักใหญ่ซ้ำนี่บ่พอพี่น้องต้องเอาอีกกองซ้ำกันอีกมื้อแรง คือต้องมีแรงอาหารให้งัว เพราะว่าบ่ได้ปล่อยงัวเลี้ยงตามทงเนาะเพราะอยู่ที่ สิบหกเปอร์เซ็นต์ มื้อนี้ก็มาตัดหญ้าให้งัวคือเก่าค่ะเนาะยังบ่ทันได้ไปเยี่ยมบ้านเด้อจ้าเนาะอืมเสร็จภารกิจ <laughs> เสร็จภารกิจส่วนตัวก่อนค่ะเนาะอืม อ่าบายบายเนาะเจอกันเนาะค่ะ หวานนี่ หญ้าหวานนี่เนาะ หญ้าหวานอิสราเอลซื้อเพิ่นเนาะ ก็โปรตีนอยู่ที่ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เนาะค่ะเนาะ เนเปียกับเสร็จภารกิจส่วนตัวก่อนค่ะเนาะอืม อ่าบายบายเนาะเจอกันเนาะค่ะ ว่าแล้วเข้ามานี่ อ่า ทุกมือนี่เพิ่นก็ ปลูกข้าวโพดอาหารสัตว์ปลูกอ่าถั่วปลูกแตงเนาะหน้าแล้งเฮาก็ต้องมีแรงอาหารเนาะ อ่าแม่เด็บก็จะ เอาไปปลูกขยายพันธุ์ต่ออ่าเพราะว่าเฮาเลี้ยงงัวเฮาก็ต้องมีแหล่งอาหารไว้สำรองไว้เนาะเพื่อเฮาติดหวานนี่ หญ้าหวานนี่เนาะ หญ้าหวานอิสราเอลซื้อเพิ่นเนาะ ก็โปรตีนอยู่ที่ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เนาะค่ะเนาะ เนเปียกับอาหารให้เพิ่นค่ะพี่น้อง อันนี้ก็จะไปปลูกขยายพันธุ์ต่อไปเนาะไม่ได้กับปลูกไปเรื่อยๆคือตัดออกขั้นแบบว่าทอนพันธุ์เพิ่นพ่อปลูกได้คือจังสีอาหารให้เพิ่นค่ะพี่น้อง อันนี้ก็จะไปปลูกขยายพันธุ์ต่อไปเนาะไม่ได้กับปลูกไปเรื่อยๆคือตัดออกขั้นแบบว่าทอนพันธุ์เพิ่นพ่อปลูกได้คือจังสี ก็จะปลูกเป็นล็อกเป็นล็อกค่ะพี่น้องค่ะ ปลูกเป็นล็อกไว้เนาะอันนี้เป็นหญ้าหวานเนาะ หญ้าหวานเพิ่นก็จะมีโปรตีนสูงกว่าหญ้าหญ้า คันเอาท่อนซ้ำนี่เนาะนี่เพิ่นก็จะแตกตามตาตามมองที่รากเพิ่นออกนี่เนาะค่ะเนาะ นี่ตามขอตาเพิ่นนี่ อันนี้ก็จะไปขยายพันธุ์ต่อว่าแล้วเข้ามานี่ อ่า ทุกมือนี่เพิ่นก็ ปลูกข้าวโพดอาหารสัตว์ปลูกอ่าถั่วปลูกแตงเนาะหน้าแล้งเฮาก็ต้องมีแหล่งอา ก็มาตัดหญ้าให้งัวเนาะค่ะพี่น้องค่ะมาตัดหญ้าให้วัวเป็นหญ้าหวานเนาะค่ะเนาะ วันนี้ไม่ได้มาตัดหญ้าหวาน มาตัดหญ้าหวานนี่หารให้เพื่อนค่ะพี่น้อง อันนี้ก็จะไปปลูกขยายพันธุ์ต่อไปเนาะไม่ได้กับปลูกไปเรื่อยๆคือตัดออกขั้นแบบว่าทอนพันธุ์เพิ่นพ่อปลูกได้คือจังสีว่าแล้วเขามานี่ อ่า ทุกมือนี่เพิ่นก็ ปลูกข้าวโพดอาหารสัตว์ปลูกอ่าทั่วปลูกแตงเนาะนาแล้งเฮาก็ต้องมีแรงอะธุระหันนี้ค่ะพี่น้องคะอ่ะ มันก็สะดวกเนาะไอ้กองบางใหญ่ซ้ำนี่บ่พอพี่น้องต้องเอาอีกกองซ้ำกันอีกมื้อแรง คือต้องมีแรงอาหารให้งัว เพราะว่าบ่ได้ปล่อยงัวเลี้ยงตามทงเนาะเพราะอยู่ที่สิบหกเปอร์เซ็นต์ มื้อนี้ก็มาตัดหญ้าให้งัวคือเก่าค่ะเนาะยังบ่ทันได้ไปเยี่ยมบ้านเด้อจ้าเนาะเสร็จภารกิจ ตรงนั้นก็จะเป็นหญ้าเป็นหญ้ากินนี่เนาะค่ะเนาะเป็นหญ้ากินนี่หญ้ากินนี่ก็โปรตีนเพิ่นก็จะ อยู่ที่ สิบสามเปอร์เซ็นต์ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เนาะค่ะเนาะแต่ว่าหญ้าแตกตาออกมาแล้วค่ะพี่น้องค่ะงอกแตกตาออกมา อ่า หากเพิ่นก็หลายหลายค่ะพี่น้องอ่ะ อยู่ที่ สิบหกเปอร์เซ็นต์ มื้อนี้ก็มาตัดหญ้าให้งัวคือเก่าค่ะเนาะยังบ่ทันได้ไปเยี่ยมบ้านเด้อจ้าเนาะเสร็จภารกิจ ก็จะปลูกเป็นล็อกเป็นล็อกค่ะพี่น้องค่ะ ปลูกเป็นล็อกไว้เนาะอันนี้เป็นหญ้าหวานเนาะ หญ้าหวานเพิ่นก็จะมีโปรตีนสูงกว่าหญ้าหญ้าชื่อว่าหญ้าหวานเนาะอันนี้ คือไม่ได้ตัดออกไว้ จะเอาไปขยายพันธุ์ต่อเนาะค่ะเนาะนี่ไม่ได้จะให้เบิ่ง เพิ่นก็ออกเนาะก็จะอยู่ที่ สิบสาม สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เนาะค่ะเนาะโปรตีนเพิ่นอันนี้หญ้าหวาน หญ้าหวานงัวจะกินดีค่ะพี่น้อง มันจะบ่ได้ปล่อยงัวตามทงคือแบบสมัยก่อนอืม นี่ตัดตรงนั้นก็จะเป็นหญ้าเป็นหญ้ากินนี่เนาะค่ะเนาะเป็นหญ้ากินนี่หญ้ากินนี่ก็โปรตีนเพิ่นก็จะ อยู่ที่ สิบสามเปอร์เซ็นต์ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เนาะค่ะเนาะแต่ว่าหญ้า ก็มาตัดหญ้าให้งัวเนาะค่ะพี่น้องค่ะมาตัดหญ้าให้วัวเป็นหญ้าหวานเนาะค่ะเนาะ วันนี้ไม่ได้มาตัดหญ้าหวาน มาตัดหญ้าหวานนี่หวานนี่ หญ้าหวานนี่เนาะ หญ้าหวานอิสราเอลซื้อเพิ่นเนาะ ก็โปรตีนอยู่ที่ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เนาะค่ะเนาะ เนเปียก็ว่าแล้วเขามานี่ อ่า ทุกมือนี่เพิ่นก็ ปลูกข้าวโพดอาหารสัตว์ปลูกอ่าทั่วปลูกแตงเนาะนาแล้งเฮาก็ต้องมีแรงอาหารนี่ หญ้าหวานนี่เนาะ หญ้าหวานอิสราเอลซื้อเพิ่นเนาะ ก็โปรตีนอยู่ที่ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เนาะค่ะเนาะ เนเปียก็เนาะ อ่าไม่เรียบก็จะ เอาไปปลูกขยายพันธุ์ต่ออ่าเพราะว่าเฮาเลี้ยงงัวเฮาก็ต้องมีแหล่งอาหารไว้สำรองไว้เนาะเพื่อเฮาติดหวานนี่ หญ้าหวานนี่เนาะ หญ้าหวานอิสราเอลซื้อเพิ่นเนาะ ก็โปรตีนอยู่ที่ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เนาะค่ะเนาะ เนเปียก็ ก็จะปลูกเป็นล็อกเป็นล็อกค่ะพี่น้องค่ะ ปลูกเป็นล็อกไว้เนาะอันนี้เป็นหญ้าหวานเนาะ หญ้าหวานเพิ่นก็จะมีโปรตีนสูงกว่าหญ้าหญ้าเสร็จภารกิจส่วนตัวก่อนค่ะเนาะอืม อ่าบายบายเนาะเจอกันเนาะค่ะ ก็จะอยู่ที่ สิบสาม สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เนาะค่ะเนาะโปรตีนเพิ่นอันนี้หญ้าหวาน หญ้าหวานงัวจะกินดีค่ะพี่น้อง มันจะบ่ได้ปล่อยงัวตามทงคือแบบสมัยก่อนอืม นี่ตัดไปกองบักใหญ่ซ้ำนี่บ่พอพี่น้องต้องเอาอีกกองซ้ำกันอีกมื้อแลง คือต้องมีแหล่งอาหารให้งัว เพราะว่าบ่ได้ปล่อยงัวเลี้ยงตามทงเนาะเพราะธุระหันนี้ค่ะพี่น้องคะอ่ะ มันก็สะดวกเนาะอยู่ที่ สิบหกเปอร์เซ็นต์ มื้อนี้ก็มาตัดหญ้าให้งัวคือเก่าค่ะเนาะยังบ่ทันได้ไปเยี่ยมบ้านเด้อจ้าเนาะอืมเสร็จภารกิจ <laughs> ก็จะปลูกเป็นล็อกเป็นล็อกค่ะพี่น้องค่ะ ปลูกเป็นล็อกไว้เนาะอันนี้เป็นหญ้าหวานเนาะ หญ้าหวานเพิ่นก็จะมีโปรตีนสูงกว่าหญ้าหญ้าเนาะ อ่ะแม่เด็บก็จะ เอาไปปลูกขยายพันธุ์ต่ออ่าเพราะว่าเฮาเลี้ยงงัว เฮาก็ต้องมีแหล่งอาหารไว้สำรองไว้เนาะเพื่อเฮาตีไปกองบักใหญ่ซ้ำนี่บ่พอพี่น้องต้องเอาอีกกองซ้ำกันอีกมื้อแลง คือต้องมีแหล่งอาหารให้งัว เพราะว่าบ่ได้ปล่อยงัวเลี้ยงตามทงเนาะเพราะ คันเอาท่อนซ้ำนี่เนาะนี่เพิ่นก็จะแตกตามตาตามมองที่รากเพิ่นออกนี่เนาะค่ะเนาะ นี่ตามขอตาเพิ่นนี่ อันนี้ก็จะไปขยายพันธุ์ต่อแตกตาออกมาแล้วค่ะพี่น้องค่ะงอกแตกตาออกมา อ่า หากเพิ่นก็หลายหลายค่ะพี่น้องอ่ะ คันเอาท่อนซ้ำนี่เนาะนี่เพิ่นก็จะแตกตามตาตามมองที่รากเพิ่นออกนี่เนาะค่ะเนาะ นี่ตามขอตาเพิ่นนี่ อันนี้ก็จะไปขยายพันธุ์ต่อเสร็จภารกิจส่วนตัวก่อนค่ะเนาะอืม อ่าบายบายเนาะเจอกันเนาะค่ะ เนาะค่ะเนาะก็ปลูกต่อไปเรื่อยๆเนาะค่ะเพราะว่าการที่เฮาเลี้ยงงัวเฮาก็ต้องมีแบบว่าแหล่งอาหารให้เพิ่นเนาะค่ะพี่น้อง <laughs> เพราะว่าทุกมื้อนี่มันก็จะอยู่ที่ สิบสาม สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เนาะค่ะเนาะโปรตีนเพิ่นอันนี้หญ้าหวาน หญ้าหวานงัวจะกินดีค่ะพี่น้อง ก็จะปลูกเป็นล็อกเป็นล็อกค่ะพี่น้องค่ะ ปลูกเป็นล็อกไว้เนาะอันนี้เป็นหญ้าหวานเนาะ หญ้าหวานเพิ่นก็จะมีโปรตีนสูงกว่าหญ้าหญ้าไปกองบักใหญ่ซ้ำนี่บ่พอพี่น้องต้องเอาอีกกองซ้ำกันอีกมื้อแลง คือต้องมีแหล่งอาหารให้งัว เพราะว่าบ่ได้ปล่อยงัวเลี้ยงตามทงเนาะเพราะ คันเอาท่อนซ้ำนี่เนาะนี่เพิ่นก็จะแตกตามตาตามมองที่รากเพิ่นออกนี่เนาะค่ะเนาะ นี่ตามขอตาเพิ่นนี่ อันนี้ก็จะไปขยายพันธุ์ต่อจะบ่ได้ปล่อยงัวตามทงคือแบบสมัยก่อนอืม นี่ตัดวัวจะกินดีมากเนาะ ก็จะสมซื้อเพื่อนน่ะละ <laughs> สมอื่นเนาะค่ะเนาะ มีโปรตีนอยู่ที่สิบแปดเปอร์เซ็นต์เนาะค่ะเนาะหญ้าเนเปียนี่ก็ประมาณสิบหกเนาะ ประมาณสิบหกหญ้ากินนี่อื่นเนาะค่ะเนาะ มีโปรตีนอยู่ที่สิบแปดเปอร์เซ็นต์เนาะค่ะเนาะหญ้าเนเปียนี่ก็ประมาณสิบหกเนาะ ประมาณสิบหกหญ้ากินนี่ตรงนั้นก็จะเป็นหญ้าเป็นหญ้ากินนี่เนาะค่ะเนาะเป็นหญ้ากินนี่หญ้ากินนี่ก็โปรตีนเพิ่นก็จะ อยู่ที่สิบสามเปอร์เซ็นต์ สิบสี่เปอร์เซ็นต์เนาะค่ะเนาะแต่ว่าหญ้าหวานนี่ หญ้าหวานนี้เนาะ หญ้าหวานอิสราเอลซื้อเพิ่นเนาะ ก็โปรตีนอยู่ที่สิบแปดเปอร์เซ็นต์เนาะค่ะเนาะ เนเปียก็ เอาท่อนซ้ำนี่เนาะนี่เพิ่นก็จะแตกตามตาตามมองที่ราก